คุณลูกค้าครับผมรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แบบ fast charge แล้วก็ชาร์จเร็ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้สั่งซื้ออ่ะสายชาร์จแบบ โฟร์ in วัน แบบ fast charge นะครับ สายพร้อมหัวนะครับผมอ่ะเรามาลองดูกันว่า สินค้าจะโอเคไหมอ่าแต่ว่าผมเชื่อได้เลยว่า มันต้องโดนใจอีกแล้วหลายคนครับ เพราะว่าหมดปัญหาต่อไปกับสำหรับการอ่า อะไรนะ คือแบบรอการชาร์จนะครับผม อ่า หรือว่า เป็นแบบ แบบชั่วโมงเร่งด่วนอะไรเงี้ย คุณต้องแบบรีบใช้งานอ่ะ เฮ้ย ห่อแพ็กเกจสวยด้วยครับทุกคน ว้าว สินค้าตรงปกด้วยครับ อ่า แล้วมาลองดูว่า เราไปชาร์จแบบ fast charge นะนี่ครับนี่เป็นตัวนี้เป็นสายเนาะ นี่เลยครับผม เป็นสายถักครับแบบสวยครับ สินค้าดีเกรดพรีเมียมครับตรงปก อ่า มีทั้งแบบ ใช้ได้แบบของ Android แล้วก็ iPhone นะครับ นี่ครับผม อ่า นี่คือ โฟร์ in วัน นะครับ นี่เราก็ถอดออกนี่นะครับ เปลี่ยนหัวเป็น อ่า ชาร์จแบบรุ่นรุ่นอื่นได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ถอดหัวตัวนี้ออกครับ นี่ครับผม เปลี่ยนหัวเป็นหัวรุ่นอื่นได้ ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไปมากให้มากหลากหลาย แล้วก็ไม่ต้องซื้อ อ่า สายชาร์จ ให้มันถือแล้วก็พกพาให้มันยุ่งยากอีกต่อไปครับผม รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ คุณลูกค้าครับผม รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แบบ fast charge แล้วก็ชาร์จเร็ว